เอาเล่น เล่น เล่น โอ้ เตะไปไหนนั่น คนละเล่นไหม
เล่นไหม
เก็บไปหน่อย เฮ้ย ไปเล่นก้อกันดิ ดีกว่า
ไป
ไม่ค่อยอยากเล่นอะ เฮ้ย กับเพื่อนนี่ ไป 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 ไปเว้ย มา วันนี้เร็วๆ มาเล่นมา ช้า เดี๋ยว โอ้ย ร้อนเว้ย โอ้
รอ
เหนื่อยแล้ว
ขอไปพักก่อนนะ
รอเหนื่อยอะไรอ่ะ เออ เหนื่อยอะไรอ่ะ แล้วก็
ไม่มีน้ำใจเลย ไม่เก็บก้อแล้ว
โอ้
อะไรวะ
ดอ แล้วพวกกูต้องเก็บก้อเองแล้วดอ
น้ำใครนี่ มันได้เหรอ เป็นน้ำนัวหา
เอาเล่นต่อ เล่นต่อ
เอาต่อ โอ้
โอ้ แล้วกูไปกินน้ำก่อนนะ
ไปกินน้ำก่อนนะ
เออ โอเค โอเค ฝากก้อด้วยนะ
ได้ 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 โอเค โอเค เอา เติมน้ำอยู่วันนี้ดิ
แล้วกูไปหมดเลยเห็นไหม
เอา ไอ้สองตัวนั้นแน่เลย
เอาไป เติมน้ำ ไป ไป กระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋าไว้นี่
เอาไปด้วย เอาไปเลย เจอกัน เจอกัน ฝากด้วยนะ ฝากด้วย
โอเค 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 ไปเร็ว ไปเร็ว
นี่มึงว่าไหม แต่พวกนั้นมันชอบเอาของเรากินวะ ไม่ซื้อกินเองวะ กูว่า มอง ชอบกินเรียกว่าทิ้งเลย
ชอบ
เออ อยู่ข้างหลังเรา อุ้ย
เฮ้ย ไปไหนกันอะ
ฮะ
ไปไหนกันอะ
ไปนั่งตรงนี้นะ ไป
ไป ไป
ไป ไป
จริงกลับบ้านไป
มึงเก่งคนอะ
ไปทำอะไรวะ
ไม่เก่งอะ
ไปร้องเพลงไป
เอ้า เก่ง เก่ง
ไม่มีตังค์เลย
ไม่เก่งแล้ว
หลายใจตรงนี้
ไปดิ กูเจ็บ เออ
โอ้ เจ็บโม่ขี้ค้านก็บอก
กิน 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 เล่น เตะบอลเหรอ
เล่นเป็ดกับกา
ไป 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 ไปด้วยไป
เจอกัน
กลับบ้านแล้ว เข้าเลยดีๆ นะ เฮ้ย ไปด้วยดิ
เจอกัน เจอกัน
เฮ้ย ไปด้วย
ไปเลย เอ้าเหี้ยไม่เก็บกันเหรอ
อยากก็ไม่เก็บเลยด้วยตั้งเป็ดอยู่
โอ้
เฮ้ยมาเก็บยากัน
โอ้ มาได้ก่อนเอ้า
ผมไปไกลเลย
ดอ ไปเจอแล้วนะท่านเจอกัน ไม่ไหวกับไอ้คิงว่ะ
มัน ทิ้งขยะใช่ไหม
เออไอ้ตันกัน แบบ มันซื้อมากินแล้วมันก็ทิ้งไงแล้วพวกเราก็ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวนี้
ทำบือดิอ่ะไอ้วันนี้
เรียกมาคุยไหม
เออต้องเรียกมาคุยอ่ะ
คิง คิงมาดิตันด้วยตัน มาหมดเลยมาหมดเลยมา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 เลย
มาแล้ว จัดการเลย
เดี๋ยวนั่นแหละ กูทนไม่ไหวแล้ว วันนั้นก็ลื้อขวดน้ำกูทิ้งแล้ว เมื่อวานก็ กินแล้วไม่ทิ้งอีก ทำไมมึงไม่ทิ้งวะ
เห็นแล้วมันไม่ทิ้งกันเองวะ
เอาแล้วมันของมึงไง ทำไมมึงไม่ทิ้งอ่ะ มึงซื้อได้ทำไมมึงทิ้งไม่ได้อ่ะ แค่ทิ้งอ่ะ
กูรีบ ก็กูรีบ
ทำไม แค่ทิ้งนี่ เก็บทิ้งอ่ะไม่เป็นเอา
กูขอโทษ
เออกูไม่ได้ว่าอะไรมึงหรอก มึงเก็บทิ้งแล้วกันทีหลังอ่ะ
เออทีหลังกูช่วยเก็บให้ก็ได้
ได้